ทำเอานายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ถึงกับเดือดนะครับบอกว่าการที่มีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขบุกไปตรวจบาร์กัญชาที่โรงแรมของตนนั้นเป็นการกลั่นแกล้งกันแต่ว่าตนก็ไม่กลัวหลังจากที่ก่อนหน้านี้วิพากษ์วิจารณ์นโยบายกัญชาครับ วันนี้กระทรวงสาธารณสุขบุกตรวจค้นร้านกัญชาที่ตั้งอยู่บนพื้นที่ของโรงแรมเดวิดสุขุมวิท 24 ที่นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองเป็นเจ้าของนะครับซึ่งการตรวจค้นครั้งนี้สร้างความไม่พอใจให้กับนายชูวิทย์เป็นอย่างมากเนื่องจากเชื่อว่าเป็นการกลั่นแกล้งโดยนายชูวิทย์ได้มีการเผยรูปบุคคลที่อยู่เบื้องหลังการสั่งตรวจค้นในครั้งนี้ด้วยพร้อมกับบอกว่าตั้งแต่เปิดร้านมา 4-5 เดือนไม่เคยมีใครมาตรวจแต่พอตนพูดเรื่องกัญชากลับมาตรวจอยากปิดโรงแรมตนก็ทำไปเลย นายชูวิทย์ยังบอกว่าแน่จริงก็มาเลยเจอกันตัวต่อตัวอย่าเล่นลับหลัง ขณะที่นายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะครับพูดถึงการเคลื่อนไหวของนายชูวิทย์ที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์นโยบายกัญชาว่ามีเรื่องการเมืองอยู่เบื้องหลังซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าใกล้เลือกตั้งแล้วยืนยันว่าไม่มีผลกระทบต่อคะแนนเสียงทั้งนี้ไม่อึดอัดในการทำงานร่วมกับนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเลขาธิการนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติที่ออกมารับเรื่องของนายชูวิทย์เพราะว่าเหลือการทำงานอีกแค่ 2-3 สัปดาห์เท่านั้น ยอมรับว่าเคยคิดจะทาบทามนายชูวิทย์มาทำงานการเมืองในกทมนะครับแต่ว่านายชูวิทย์ออกมาวิจารณ์นโยบายเสียก่อนครับ